เฮ้ยหมาง่อยน้องๆดูดิเฮ้ยเฮ้ยหมาง่อย <laughs> ไอ้เหี้ยหมาง่อยไอ้สัตว์
หมูหยองshop ร้านไก่ตันสุ่มกล่องราคาถูกที่สุดในประเทศไทย อย่าลืมไปอุดหนุนร้านหมูหยองshop กันนะครับ
กิจกรรมแจกไก่ตันวันนี้ให้น้องๆหาตัวเลขทั้งสามตัวภายในคลิปวิดีโอแล้วนำมาเรียงกันเพื่อคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แล้วพี่จะสุ่มแจกไก่ตันหมัดก๊อตนะครับยังไงเนี่ยก็เล่นกิจกรรมกันมาเยอะๆนะครับอย่าลืมกดติดตามก่อนเล่นกิจกรรมล่ะไม่งั้นพี่จะถือว่าน้องๆสละสิทธิ์นะไปเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยเอาละครับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Blox Fruits กันอีกแล้วซึ่งในวันนี้พี่จะมาเล่นผลคิซึเนะคู่กับเผ่ามิ้งนะครับน้องๆซึ่งผลคิซึเนะเนี่ยมันมีความว่องไวในการวิ่งอยู่แล้วแต่ว่าพี่เนี่ยจะมาใช้เผ่ามิ้งเพื่อเพิ่มความไวในการวิ่งไปอีกซึ่งมันจะไวสักแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยครับน้องๆซึ่งผลคิซึเนะเนี่ยมันก็มีความว่องไวในการเคลื่อนที่อยู่แล้วแต่ว่าพอเราใช้เผ่ามิ้งเนี่ยเราก็จะวิ่งไวขึ้นเป็นเท่าตัวเลยเว้ยน้องๆสิ่งที่พี่จะบอกสำคัญเลยก็คือไอเทมชิ้นนี้นะครับก็คือ banana อะไรนะ bandana เอออ่านอย่างเงี้ยมั้ง banana ซึ่งไอผ้าคลุมอันเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูเลยว่ามันเพิ่มอะไรให้เราบ้างนี่มาดูที่ nurse นะครับก็ไอ nurse เนี่ยมันบอกว่ามันจะ gen ให้เรา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ faster run speed ก็คือมันจะทำให้วิ่งไวขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย more damage on melee sword gun and เจ็ดร้อยห้าสิบ energy ก็คือมันจะบวก damage ให้เรา สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะมือดาบหรือปืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บวกอีกด้วย เจ็ดร้อยห้าสิบ energy ก็คือพลังงานนี่นะดูความไวไม่อยากจะพูดเลยไวขนาดไหนให้ดูเอาเองแล้วกันนี่นะครับคือความว่องไวของผลคิซึเนะไอเหี้ยวิ่งอย่างไวดูดิอันนี้ขนาดยังไม่ได้กด skill วี สาม มันเนี่ยยัดดูวิ่งโคตรเร็วอ่ะยังไม่ได้แปลงร่างเลยนะดูดิไอ้เหี้ยวิ่งแบบตึงๆอ่ะครับถ้าสมมติว่ากด วี สาม แล้วเป็นไงโห ไอ้เหี้ยวิ่งโคตรไว ดูดิยัดเดอร์แล้วถ้าสมมุติว่าเราแปลงร่างล่ะมันจะไวสักแค่ไหนไหนลองซิ เย็ดโดวิ่งโคตรไวดูนะครับความเร็วแม่งโคตรเร็วอ่ะหมาจริงอ่ะดูดูนี่ถ้ากด วี สาม นี่กด วี สาม นะ เย็ดแม่วิ่งอย่างไว <laughs> เจอคนพอดี เปิด พี วี พี ป่ะวะเปิดซะด้วย ไปไหนละ มาดิมาดิหนีไปไหนเฮ้ย หนีไปไหนเฮ้ยหนีไปไหนเฮ้ยนี่ไงตายผมงงๆอ่ะบอกเลยไอ้เหี้ยผลปีศาจมันไวจริงครับอันนี้ไม่เปิด พี พี กระจอกไอ้เหี้ยไม่ยอมเปิด
นี่โอ้โหเปิด พี วี พี กูนึกว่าจะไม่เปิดตอนแรก อย่างนี้โดนกูเนี่ย เอายืนนิ่งอย่างนี้โดนดิกูเก็บข้างหัวนะกูไม่สนด้วย อืมตายซ้ายโง่ยอมยืนนิ่งๆเหรอดูนะครับการวิ่งของมันนี่คือความเร็วของหมาจิ้งจอก werewolf <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรไววิ่งอย่างไวอะครับน้องๆดูดินี่นะครับที่สำคัญคือมันวิ่งบนน้ำได้ไงเว้ยเดี๋ยวเราลองวิ่งไวเกาะใหม่ดิมันจะไวสักแค่ไหน ดูดูดูโอ้โหเหี้ยความเร็วในการวิ่งนี่โอ้โห สุดๆอะแป๊บเดียวอะไวกว่าเรืออีกอะใครซื้อผลคิซึเนะเนี่ยคือคุ้มสุดๆเลยครับพี่แนะนำเลยว่าต้องซื้อแค่ สี่พัน Robux เองไม่แพงนะเอาจริงๆถ้าใครมีตังค์เนี่ยก็กดไปเลยนี่ดูความไวนี่กด วี สาม เย็ดแม่ซอยเท้าอย่างไวอะหมา มาดิเจ้าคืนเหรอ มาดิเจ้าคืนเหรอ มาดิ มึงจะหนีรอดเหรอ จะหนีรอดเหรอ จะหนีไปไหนจ๊ะ มันหนีไปไหนแล้ววะ มานี่สัตว์หนีกูรอดเหรอเป็นไงไอ้เหี้ยความไวแม่งโคตรสุดอ่ะถ้าเล่นคู่กับเผ่ามิ้งอ่ะน้องๆตะกี้พี่เม้มไปหน่อยเลยไม่ได้พูดอะไรเยอะแต่ว่าอันเนี้ยของแท้เลยครับเดี๋ยวท้าก่อนท้าก่อนที่ท้าลองเลย ต่อให้หมด กูห้าวด้วยไงประเด็นอะต่อให้หมดเลยกูห้าวด้วยไง <laughs> ดูดิมันจะเอาปะวะ ดูความไวในการวิ่งนะฮะ เออหือ คือแม่งคล่องแคล่วกว่าเดิมเป็นเท่าอะครับจากที่ว่ามันคล่องแคล่วอยู่แล้วก็คล่องแคล่วกว่าเดิมโหยมาลองตีบอสกันดูก่อนนี่ไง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 มาดีมาดีมาลองตีบอสก่อนฮะแล้วพี่ชอบตรงที่สุดเลยก็คือความสามารถหลักๆก็คือมันวิ่งไวใช่ป่ะแล้วก็มันมีตีธรรมดาเนี่ยเหมือนเสือเลยเว้ยแต่เสือมันอาจจะโจมตีธรรมดาอาจจะดีกว่าแต่คิซึเนะเนี่ยถามว่ามันก็เฟี้ยวครับในการตีธรรมดาของมันนะไม่ธรรมดาเช่นกันดูดิ skill มันก็อลังการงานสร้างกันนะถ้าใครจะซื้อพี่แนะนำเลยครับ สี่พัน Robux เองแต่ถ้าใครจะหาไก่ตันเนี่ยแนะนำให้ไปร้านหมูหยองshop เลยนะน้องๆร้านหมูหยองเนี่ยมีไก่ตันทุกประเภทเลยลองไปเลือกดูได้เลยนะครับสินค้าเยอะแยะ
หมูหยองshopร้านไก่ตันสุ่มกล่องที่ดีที่สุดในประเทศไทย มีเผ่า วี สี่ และผลปีศาจแทบทุกผล การันตีความปลอดภัยไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเคความชำนาญเพิ่มขึ้นมาสามร้อยห้าสิบแล้วไอ้พวกเหี้ยนี่มันไม่มีใครคิดจะ พี วี พี เลยไงวะนี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนมาใช้ดาบ fog lamp ดีกว่าทุกคน fog lamp มันก็ต้องเฟี้ยวอยู่แล้ว item ใหม่อะมามีใครจะห้าวไหม มาดิสัตว์เปิดกูทีเผลอเหรอ มาดิเล่นกูทีเผลอเหรอมาดิ เฮียทำไมไม่โดนวะ skill ไม่ค่อยโดนเลย มาดิ แปลงเผ่าครับ ได้เวลาแปลงเผ่าเรียบร้อย แล้วเดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรู้จัก เดี๋ยวรู้จักวะเนี่ยไอสัตว์เจอฟอกแลมกูมาดิ มาดิสัตว์ ห้าวใช่เหรอ ห้าวเหรอ ห้าวไอสัตว์ มาดิ ตายไปดิโง่สามทับสามมันเนี่ยต่อให้ลุมด้วยสองหนึ่งอ่ะอืมตอนแรกบอกให้สี่หนึ่งไม่ยอมเอานะนี่ดูความไวเวลาแปลงครับแปลงเผ่ามิ้งเมื่อไหร่ความไวก็จะประมาณนี้เลยน้องๆโอ้โหดูดิวิ่งให้ดูอ่ะดูดิไอ้เหี้ยความไวคือสุดๆอ่ะเย็ดเข้มาเห่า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  <laughs> เฮ้ยผลแม่งไวจริงโคตรโกงอ่ะเย็ดแม่นึกว่าโตเกียวดิฟดูดิโอ้โหเหี้ยไวมากถูกใจรู้สึกถูกใจสุดๆดูความไวครับกด บี สาม อันนี้คือการวิ่งไปครับ โอ้โหไวมาก <laughs> What What the fuck <laughs> ไม่อยากคิดเลยว่ามันวิ่งไวขนาดนี้ครับน้องๆโกงจริงเวลาแปลงมันเผ่ามิ้งนะ พอย้ายเซิร์ฟแล้วก็ต้องมาเก็บ tail ใหม่ซึ่งถ้า tail ไม่ครบเนี่ยมันก็ไม่แปลงร่างไม่ได้นะมันต้องหลอดตันเออต้องสาม tail หลอดตันถึงจะแปลงร่างได้จริงๆแม่งควรจะแค่สาม tail ก็พอแล้วเอาให้หลอดตันก็เวอร์ไปเก็บยากเดี๋ยวรับรู้เลยความไวของเผ่ามิ้งใครอยากรับรู้มึงออกมาไอ้สัส บอกเลยว่าของแท้เผ่ามิ้งอะความไวนี่แม่งของจริง มาดิสัตว์ มาดิไปห้าวเข้ามาเลยอย่างชอบเลยเนี่ยยืนยืนเอ็กแอคอย่างเงี้ย ไปไล่ตบคนกลางทะเลครับจังหวะนี้ มาดิสัตว์ มาดิสัตว์ไล่ตบคนกลางทะเลอ่ะกูเดือดเกินเอ้ยหมาเป็นที่อะไรหมาง่อยเฮ้ยหมาง่อยน้องๆดูดิเฮ้ยเฮ้ยหมาง่อย <laughs> ไอ้เหี้ยหมาง่อยไอ้สัตว์ <laughs> หมาเป็นไรเนี่ยเอ้ยบักเฉยดูดิคิซึเนะกูกลายเป็นอย่างนี้ไปได้ไงเนี่ย เอาละครับจังหวะนี้มีคนกำลังบวกกันอยู่พี่เข้าไปแจมสักหน่อยดีกว่า มาดิสัตว์มาดิสัตว์เจอสแปมไหนใครห้าวไหนใครห้าวเอาป่ะพวกมึงอะเอาป่ะกูต่อให้เอาป่ะแม่งหนีไปไหนวะ ไม่โดนวะไอ้เหี้ย มาดิสัตว์ ห้าวไม่เหรอ มาดิสัตว์ห้าวเหรอเจอเผ่ามิ้งแอนคิซึเนะเข้าไปก็ไม่รอดสักคนนะกูว่าตึงเหรอตึงก็มาเอาคืนมาดิ เป็นยังไงกันบ้างครับกับผลคิซึเนะและก็เผ่ามิ้งซึ่งสองอย่างเนี้ยมันเข้ากันได้ดีจริงๆนะเพราะความไวของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะระดับพระเจ้าเลยเว้ยเนี่ยน้องๆดูดิดูความวิ่งไวของมันดิแม่งสุดจริงๆยังไงเนี่ยถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
หมูหยองshopร้านไก่ตันสุ่มกล่องที่ดีที่สุดในประเทศไทย มีเผ่า วี สี่ และผลปีศาจแทบทุกผล การันตีความปลอดภัยไว้ใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์